จ่าถมพื้นเพเป็นคนภาคกลางตั้งแต่กำเนิดหลังจากเรียนจบที่โรงเรียนตำรวจก็ได้บรรจุและถูกส่งไปประจำการทางภาคเหนือซึ่งตำรวจที่บรรจุใหม่ๆมักจะถูกส่งไปยังที่กันดารห่างไกลเพื่อสร้างสมประสบการณ์หรืออะไรก็ไม่ทราบได้ที่นั่นเองที่จ่าถมเป็นตำรวจหนุ่มบรรจุใหม่ได้มีโอกาสทำหน้าที่จับปืนประทะกับกลุ่มลักลอบตัดไม้เถื่อนโดยร่วมกับจ่ารุ่นน้าผู้บังคับบัญชาหมู่กับเพื่อนอีกหกคนบุกเข้าไปจับกุมกลุ่มตัดไม้เถื่อนถึงกลางป่าลึกขณะที่เสียงเลื่อยยนต์กำลังทำงานดังสนั่นก็เป็นไปตามแผนการโดยที่กลุ่มตัดไม้ไม่ทันได้ระวังตัวเพราะไม่ได้ยินเสียงแต่ก็ไม่ทันได้ประชิดตัวกลุ่มคนตัดไม้พวกนั้นก็เห็นเข้าซะก่อนเสียงปืนจึงระเบิดตูมตามขึ้นเสียงดังสนั่นจ่าถมกับเพื่อนพลตำรวจกระโจนหลบกระสุนปืนกันจ้าละวันแต่จ่ารุ่นน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาหมู่กลับช้ากว่าเพราะอายุนั้นมากกว่าลูกน้องถูกกระสุนปืนเข้าเต็มๆจนกระเด็นหงายท้องผึ่งก่อนจะคลานเข้าหาที่หลบต้นไม้ใหญ่ได้เสียงเลื่อยยนต์เงียบไปก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาแทนแทบแสบแก้วหูมีเสียงดังระเบิดตูมตามดังขึ้นอยู่เกือบสิบนาทีโดยที่ไม่มีใครสนใจใครที่มาด้วยกันเพราะต่างก็ป้องกันตัวต่อสู้และเอาตัวรอดไปด้วยด้วยความที่ยังเป็นตำรวจด้อยประสบการณ์นั่นเองโชคดีที่กลุ่มตัดไม้มันมีอยู่ด้วยกันเพียงแค่สี่คนเท่านั้นแม้จะมีอาวุธที่ทันสมัยและรุนแรงกว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มจ่าถมแต่ยังไงก็สู้ปืนหลายกระบอกไม่ได้ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเพื่อเอาตัวรอดเข้าป่าหายไปสุดท้ายก็เลยจับไม่ได้สักคนเดียวแต่ก็ยังถือได้ว่าผลักดันไม่ให้มันกล้ากลับเข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งนั้นได้อีก เมื่อเหตุการณ์สงบถึงได้นึกขึ้นมาได้ว่าจ่าถูกยิงเข้าไปจนกระเด็นรีบพากันวิ่งเข้าไปดูด้วยความตกใจและเป็นห่วงแต่จ่ากลับลุกพรวดขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นมีแค่รูกระสุนเป็นรูโหว่ที่เสื้อบริเวณหน้าอกเท่านั้น ไม่มีเลือดไหลออกมาให้เห็นแม้แต่หยดเดียว ยิ่งสร้างความตกตะลึงให้กับบรรดาตำรวจหนุ่มๆยิ่งนัก แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามหรือว่าเซ้าซี้เพราะว่าจ่าแกเป็นผู้บังคับบัญชาหมู่ของตนเองและไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะมาอยากรู้อยากเห็นอะไรในเวลานั้น เมื่อจัดการเคลียร์พื้นที่เก็บรวบรวมหลักฐานเสร็จก็รีบกลับออกจากป่าทันทีผ่านเหตุการณ์นั้นไปนานหลายเดือนจ่าถมถึงกล้าถามนะจ่าเพราะเริ่มจะคุ้นเคยกันมากขึ้นจากการที่ร่วมงานกันมาแล้วหลายครั้งถึงได้รู้ว่าน้าจ่าแกมีของดีมาจากหลวงพ่อที่นับถือกระสุนปืนถึงไม่ได้ระคายผิวแกเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าจะถูกยิงเข้าไปจังๆมีเพียงแค่รอยช้ำเป็นจ้ำๆเท่านั้นพอจ่าถมได้รู้เรื่องว่ามีของดีเครื่องรางของขลังวิชาอาคมเข้าก็เริ่มให้ความสนใจนับแต่นั้นมาเพราะเดิมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะได้รู้เรื่องพวกนี้มากนักเพียงแค่ได้ยินได้ฟังมาเผินๆเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจนได้มาเห็นกับตาตัวเองเข้า สำหรับคนที่เป็นตำรวจที่มีประสบการณ์มากล้วนแต่เป็นคนที่เสาะแสวงหาของดีมาไว้ติดตัวกันแทบทั้งสิ้นเพราะมีชีวิตอยู่บนเส้นคาบเกี่ยวกับความตายอยู่ตลอดเวลาน้อยนักที่จะไม่มีใครที่ไม่มีของดีถ้าไม่มีวิชาอาคมอย่างน้อยก็ต้องมีเครื่องรางของขลังอะไรสักอย่างติดตัวบ้าง จ่าถมจึงเกิดความเลื่อมใสหลวงพ่อที่น้าจ่าแกนับถือมากแต่เสียดายที่แกบอกว่าท่านมรณภาพไปนานมากแล้วหลังจากนั้นจ่าถมก็เสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่เก่งกล้าในแถบนั้น จนมาได้ยินเรื่องราวของหลวงตาที่อยู่วัดเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งจังหวัดซึ่งติดกับผืนป่าเดียวกันทราบว่าหลวงตาท่านธุดงค์ไปทั่วแคว้นแดนสยามเมื่อครั้งเป็นพระหนุ่ม ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาภาวนาและวิชาอาคมกับพระอาจารย์มาหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นวิชาอาคมสายไทยสายเขมรหรือว่าสายพม่าแต่สมัยก่อนพระธุดงค์ส่วนใหญ่ก็เหมือนเหมือนกับหลวงตาและมีอยู่มากมายในหลายพื้นที่ก็เลยไม่เป็นที่โด่งดังมีชื่อเสียงอะไร ไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่มีอยู่น้อยรูปนักที่จะเป็นแบบนั้นและน้อยคนที่จะรู้ประวัติของหลวงตาท่านจะมีก็แต่ชาวบ้านกับศิษย์ต่างถิ่นที่ได้ยินเรื่องราวไม่กี่คนเท่านั้นที่แวะเวียนกันไปกราบไหว้ปรนนิบัติรับใช้ในบางคราวเมื่อมีโอกาสเพื่อจะได้ของดีติดตัวกลับกันไปบ้าง และจะมีแวะเวียนกันไปแค่เฉพาะกลุ่มคนนั้นๆเท่าที่รู้ที่จ่าถมได้รู้ก็เพราะว่าฝักใฝ่เรื่องนี้มาตั้งแต่เห็นกับตาตัวเองจนมีชาวบ้านที่รู้เรื่องมาแนะนำให้ไปหาหลวงตาที่ชาวบ้านคนนั้นได้รู้จักและได้ยินมาด้วยความที่เป็นตำรวจอยู่ด้วยก็คงจะได้ของดีจากท่านมาได้ไม่ยากเพราะถือว่าเป็นผู้ปกป้องรักษาชีวิตทรัพย์สินของชาวบ้านหลังจากที่จ่าถมได้รู้ที่อยู่ที่แน่นอนจ่าถมก็ได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงตาหลังจากนั้นไม่นาน และเหมือนว่าจะถูกชะตากับท่านเป็นอย่างมาก จ่าถมไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่อยากได้แต่ว่าหลวงตาท่านกลับรับรู้ได้ตัวท่านเองยิ่งทำให้จ่าถมเลื่อมใสศรัทธาท่านมากเข้าไปอีกแต่จ่าถมก็ต้องแวะเวียนไปมาอยู่หลายครั้งหลายหนด้วยกันด้วยการลองจิตลองใจถึงความอดทนและตั้งใจของจ่าถมจากหลวงตากว่าจะได้ของดีจากท่านก็แวะเวียนไปอยู่หลายเดือนเพราะสมัยนั้นการเดินทางไปมาลำบากและไม่ค่อยจะได้ว่างจากการงานหน้าที่สุดท้ายสิ่งที่จ่าถมอยากได้ก็มาได้สมใจอย่างที่ต้องการในที่สุดหลวงตาก็ได้ลงอักขระยันต์มหาอุดไว้ที่กลางแผ่นหลังหนึ่งจุดและลงอักขระครูกำกับไว้ที่กลางกระหม่อมอีกหนึ่งจุดและมีข้อห้ามให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ของที่อยู่ในตัวนั้นหลุดลอยหรือว่าเสื่อมลง โดยเฉพาะกับเรื่องผู้หญิงห้ามผิดลูกผิดเมียใครเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็นหญิงแก่แม่ล้างก็ตามแม้แต่เมียตนเองก็ห้ามให้ตบหัวลูบหลังเป็นอันขาดเมื่อได้ของดีจากหลวงตาเป็นยันมหาอุดซึ่งต่างจากน้าจาที่แกมีตะกรุดโทนหนึ่งดอกกับคาถาอาคมกำกับที่ต้องใช้ทุกครั้งที่ออกไปเสี่ยงภัยอันตรายแต่อานุภาพความเข้มขลังก็ไม่ได้แพ้กันเลยเมื่อครั้งที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าถูกขโมยเอาควายไปเมื่อคืนซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในพื้นที่แถบนั้นนอกจากพวกตัดไม้เถื่อนเพราะว่าอยู่ใกล้กับผืนป่าใหญ่เมื่อขโมยเอาควายชาวบ้านไปได้พวกนั้นมันก็จะต้อนเอาควายของชาวบ้านไปซ่อนไว้ในป่าก่อนเพื่อจะได้ไปติดต่อขายอีกทอดหนึ่งถึงจะต้อนเอาควายออกไปจากป่าเพื่อไปส่งให้พ่อค้าน้าจ่าพร้อมกับจ่าถมและเพื่อนชุดเดิมก็ได้ติดตามเข้าป่าไปในช่วงสายๆด้วยฝีเท้าของคนนั้นไวกว่าควายมากที่ต้อนไปได้ช้าเพราะว่าควายไม่คุ้นเคยกับโจรพวกนั้นทำให้ตามไปทันในช่วงเกือบเที่ยงในที่สุดฝ่ายโจรปล้นควายหกคนพร้อมอาวุธครบมือเพราะว่ามันเคยปะทะกับเจ้าของควายและเจ้าหน้าที่มาแล้วหลายพื้นที่ก็เลยเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนแบบไม่ยั้งเพราะกลุ่มของจ่าถมเกรงว่าจะยิงไปถูกเอาควายของชาวบ้านตายเข้าต่างก็ระวังตัวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครพลาดท่าถูกกระสุนปืนแต่ด้วยปืนของโจรพวกนั้นมันมีอานุภาพมากกว่าของเจ้าหน้าที่ก็เลยทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนักส่วนควายก็ตกใจเสียงปืนวิ่งหนีออกไปคนละทิศละทางเปิดโอกาสให้ปะทะกันได้สะดวกมากขึ้น แม้อาวุธจะสู้โจรไม่ได้แต่เรื่องการใช้อาวุธดูเหมือนว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่จะได้เปรียบมากกว่ามีฝีมือที่แม่นยำกว่าก็ยิงโจรกระเด็นหงายท้องไปถึงสองคนหมายจะพุ่งเข้าไปล็อกตัวเอาไว้แต่โจรที่ถูกยิงหงายท้องออกไปก็ลุกพรวดขึ้นมายิงสวนเข้าใส่เต็มหน้าอกของจ่าถมร่างของจ่าถมถึงกับกระเด็นหงายหลังผึ่งด้วยแรงกระสุนปืนที่มันเหนือกว่านอนขดตัวงอจุกเสียดไปทั้งตัวไอ้โจรที่ถูกยิงกระสุนปืนเข้าไปจากเจ้าหน้าที่กระสุนปืนก็กลับไม่ได้ระคายผิวของมันเช่นกันสุดท้ายก็ถูกจ่าถมกับเพื่อนๆกระโจนเข้าไปล็อกคอไว้ได้ทั้งคู่ที่เหลือมันกลับวิ่งหนีเอาตัวรอดไปเสียเฉยๆหลังจากที่เคลียร์พื้นที่จนปลอดภัยเรียบร้อยแล้วก็ส่งสัญญาณวิทยุไปบอกให้ชาวบ้านมาช่วยกันตามหาควายและต้อนเอาออกไปจากป่าและครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่จ่าถมได้รู้สึกถึงความเข้มขลังเรื่องวิชาอาคมเครื่องรางและอักขระเพราะว่าเจอเข้ากับตัวเองแบบไม่มีข้อกังขาอะไร โดยเข้าไปเต็มหน้าอกจนเสื้อขาดและมีเพียงแค่รอยช้ำเล็กน้อยที่ถูกกระสุนปืนบนผิวหนังเท่านั้น หลายผลงานที่จ่าถมกับกลุ่มเพื่อนๆและน้าจ่าที่เป็นหัวหน้าชุดสร้างผลงานที่โดดเด่นไว้อย่างมากมายจ่าถมตำรวจหนุ่มฝีมือดีกับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วก็ถูกย้ายไปในหลายพื้นที่ให้ไปทำหน้าที่อยู่ในที่แห่งใหม่ที่มีโจรชุกชุมโดยแยกกันไปอยู่คนละท้องที่จ่าถมย้ายไปอยู่อีกจังหวัดที่ใกล้กับวัดของหลวงตาแต่ก็เป็นพื้นที่ที่ติดกับผืนป่าเดียวกันที่ทอดยาวไปสองสามจังหวัดในสมัยนั้นก็เลยมีโอกาสได้แวะเวียนไปกราบนมัสการและรับใช้หลวงตาท่านอยู่บ่อยๆจนได้เครื่องรางของขลังประเภทเขี้ยวงามาอีกชุดหนึ่งช่วงนั้นชื่อเสียงของจ่าถมที่เป็นตำรวจมือดีมีผลงานมากมายไม่เคยผิดพลาดทั้งสองพื้นที่ที่ไปประจำการอยู่ทำให้จ่าถมได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเรื่อยๆจนได้เป็นจ่าในที่สุดและมีครอบครัวอยู่ในพื้นที่นั้นเองหลวงตาท่านก็ได้ละสังขารไปเมื่อก่อนที่จ่าถมจะมีครอบครัว พอมีครอบครัว ยามว่างก็จะช่วยพ่อตาแม่ยายทำไร่นาเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปมีอยู่อย่างหนึ่งที่จ่าถมเพิ่งจะเคยได้ไปกินและลิ้มรสและชอบกินมาตลอดตั้งแต่มาบรรจุใหม่ๆในพื้นที่เดิมนั่นก็คือลู่เลือดหรือว่าลาบเลือดทางเหนือที่น้าจ่าแกชอบทำให้กินอยู่เป็นประจำแรกๆก็โดยความที่เป็นคนทางภาคกลางไม่ค่อยจะได้กินของดิบๆพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยจะกล้ากินแต่พอได้ชิมลิ้มรสเข้าไปแล้วกลับรู้สึกว่ามันอร่อยถูกปากอย่างบอกไม่ถูกซึ่งนั่นมันเป็นอาหารที่คนทางเหนือกินกันเป็นปกติโดยเฉพาะพ่อตาที่ชอบทำให้กินอยู่เป็นประจำเพราะรู้ว่าลูกเขยนั้นชอบเมื่อวันที่จ่าถมเข้าไปนอนเฝ้าไร่เพราะมักจะมีสัตว์ป่าลงมากินพืชผล ไร่ก็อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านแต่ติดชายป่าพ่อตาก็ได้ให้ลูกสาวเอาลูกเลือดไปส่งในช่วงตอนเที่ยงๆเอากับข้าวกับปลาไปส่งเรียบร้อยแล้วเมียแกก็กลับไปดูลูกดูเต้าตามปกติ กว่าจะได้กินอาหารข้าวปลาก็ปาเข้าไปบ่ายสองหลังจากล้างไม้ล้างมือเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นไปบนห้างนั่งกินข้าวขณะที่กำลังซดลู่เลือดอย่างอร็ดอร่อยจู่ๆก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้นสองสามนัดติดๆกัน ล่างจ่าถมกระเด็นหน้าทิ่มลงไปจากห้างกองอยู่ที่พื้นด้านล่างอีกครู่เดียวก็มีเสียงปืนระเบิดตูมตามขึ้นอีกชุดกระสุนชุดแรกพุ่งเข้ากระแทกเข้าเต็มแผ่นหลังชุดที่สองเข้าที่ลำตัวอย่างจังจ่าถมถึงกับนอนตัวเกร็งแข็งทื่อดวงตาเบิกโพลงเลือดสดๆแดงเถือกไปทั้งใบหน้าและปากจมูกร่างลึกลับสองร่างเดินเข้ามาใกล้เมื่อเห็นเลือดก็แน่ใจว่าจ่าถมตายสนิท แล้วก็หันหลังเดินหายเข้าป่าไปทางท้ายไร่จ่าถมยังไม่ตาย กระสุนไม่ได้ระคายผิวของแกแม้แต่น้อย แต่ว่ามันจุกเสียดจนแน่นไปหมดด้วยแรงกระสุนที่น่าจะเป็นลูกซอง เลือดสดๆที่เห็นนั่นมันก็คือลู่เลือดตอนที่แกกำลังซดอยู่อย่างอร็ดอร่อยชาวบ้านที่ทำไร่นาอยู่ใกล้ๆกันได้ยินเสียงปืนก็พากันวิ่งมาดูเมื่อเห็นว่าจ่าถมไม่ได้เป็นอะไรเลยก็เบาใจและรู้จักชื่อเสียงของแกเป็นอย่างดีที่พลาดท่าก็คงเพราะไม่ทันได้ระวังตัวนั่นเองและใบหน้าของมือปืนทั้งสองคนนั่นอยู่ในหัวของจ่าถมเต็มสองลูกตา ก่อนค่ำจ่าถมกับเพื่อนตำรวจก็ไปลากเอาตัวมาได้สำเร็จทั้งคู่เพราะว่ามันอยู่อีกหมู่บ้านใกล้ๆกันนั่นเองและเคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนแล้วตอนตรวจค้นก็พบปืนลูกซองที่เอาไปซ่อนไว้ที่เล้าถ่านและยังมีเขม่าปืนที่เพิ่งจะยิงออกไปหมาดๆทั้งสองกระบอกสอบสวนก็พบว่ามันรับจ้างตัดไม้เถื่อนให้กับนายทุนมาแล้วหลายครั้งและถูกจ่าถมไล่ล่ามาแล้วหลายครั้งเช่นกันแต่ว่าจ่าถมไม่เห็นหน้าพวกมันเพราะว่าพวกมันใส่หมวกไอ้โม่งกันทุกคน มันรู้จักจ่าถมเป็นอย่างดีและรู้กิตติศัพท์ด้วยแต่ก็ยังรับจ้างเพื่อที่จะมาลอบยิงจ่าถมอีกเป็นงานล่าสุดเพราะว่าจ่าถมนั้นเหมือนกับว่าเป็นก้างชิ้นใหญ่ที่ทำงานไม่ได้สะดวกและยังไม่เชื่อว่าจ่าถมนั้นจะยิงไม่เข้าจริง เมื่อตอนที่เข้าไปลอบยิงก็ยังเห็นกับตาว่าจ่าถมนั้นเลือดทะลักออกมาแดงฉานทั้งที่ใบหน้าปากและจมูกแถมดวงตายังเหลือกถลนเพื่อให้แน่ใจก็ยังยิงซ้ำเข้าไปอีกจนคิดว่าตายสนิทแต่กลับไม่คิดว่าจ่าถมจะไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำแถมยังมาถูกจับด้วยน้ำมือของแกเข้าอีกโดนเข้าไปขนาดนั้นยังรอดมาได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ จ่าถมอยู่ในยศจ่าไปจนเกษียณแม้ว่าจะมีผลงานมากมายทั้งในพื้นที่เก่าและพื้นที่ใหม่และอีกหลายพื้นที่ที่ถูกขอตัวออกไปช่วยงานจนไม่ค่อยมีพวกโจรขโมยชุกชุมเหมือนแต่ก่อนเพราะต่างก็พากันกลัวจ่าถมกันแทบทั้งสิ้นพอแกเกษียณก็มีตำรวจฝีมือดีบรรจุเข้าไปเรื่อยๆโจรขโมยก็เงียบหายไปจนหมดตำรวจที่ไปบรรจุใหม่ๆทั้งรุ่นลูกรุ่นน้องต่างก็ให้ความนับถือจ่าถมกันทุกคนและยังคงเป็นตำนานจ่าถมหนังเหนียวเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้